เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ boy สามสองเก้านะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำคลิป คลิปอะไรดี อืม คลิปจะตัดไหมเนาะก็เดี๋ยวจะไปหา Netherite นะ ดีไหม ไปหา Netherite กันดีกว่า เสียเวลามาเยอะแล้วถ้าถามว่า เราไปอย่างเงี้ยไม่กลัวตายหรอ กลัวครับ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วค่อยไป ไอ้ฟาร์มนี้ผลผลิตแบบ <laughs> ดีฟาร์มสาลาย ฟาร์มสาลายแบบ กระจอกง่อยๆไปเลย แบบดีดีแบบดีดีโคตรโคตรมันดีโคตรโคตรเคนมวยเจอเพชรแล้วเย่เคนมวยเจอเพชรแล้วโย มีคนเอามากอกใส่สมองผม ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเข็มทิศใช้ใน Nether ไม่ได้ลืมไป เอา pickaxe ไว้ เอาแผนที่ไม่ต้อง ดาบเอาไม้ เอาไม้ไว้ เอานี่ไว้ เออ ส่วนสมุดนี่ไม่ต้องเอาไปนะ เอาอะไรไว้อีกดี อ่านม้าไม่ต้องเอาม้าไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นก็คือทอง เราต้องใช้ทองนะครับ เราต้องใช้ทองเบาเสียงลงหน่อย แหลกแหลกเป็นไรไม่รู้นะวันนี้แหลกแหลกกระตุกกระตุกมันไม่รู้เป็นไร อันนี้ enchant อะไรนะลืมไปแล้ว royalty อันนี้ก็ตกได้จากทะเลนะ โคตรโชคดีเลย โอเคโต๊ะ craft ลืมไม่ได้เลยจะไปเวลาไปไหนนะครับ อย่าลืมโต๊ะ craft นะ โต๊ะ craft นี่จำเป็นที่สุด สิ่งที่ต้องใช้อย่างต่อมาคือหมวกทอง หมวกกับชุดทองนะครับ ที่ต้องใช้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเอาไปใช้ทำอะไร มันหายไปไหนเนี่ย ทีแรกยังมีอยู่ไม่ใช่อันนี้ จะเปิดกล้อง เอ๊ะ โล่มา โล่ต้องใช้ เอ่อ ทองหมดหรอ ทองน่าจะหมด เออ มีตัว มี มีรองเท้าอันนี้อยู่ ใช้ไปก่อน ปั๊บ อืม เดี๋ยว หมวกทองหายเหรอ อืม น่าจะหายแหละ วิ่งตาถั่วอยู่ได้มาหายอะไรอีกเนี่ย ยึบยึบ ยึบ ยับ ไม่มี ยับ ยับ ทำไมต้องพูดยับยับดิเนี่ยไม่เข้าใจกับตัวเองเลย ยับ ไม่มีอันนี้ต้องใช้นะขวานต้องใช้ เอออันนี้ก็ไม่ได้เก็บอะไรไว้นี่ อืมโอ้ยแหลกแหลกแหลกมันแหลก แหลกโคตรโคตร เคนมวยเจอเพชรแล้วเย่เฮเคนมวยเจอเพชรแล้วโย เกี่ยวไหมที่เราอยู่กันอยู่อยู่ตรงทะเลเนี่ย ตรงทะเลส่วนใหญ่จะแหลกแหลกน้ำ อืมตัวเอนชาน ได้แล้วมั้ง เออ ได้ชาร์ปเน็ตหนึ่งไม่ดีเลย ไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเดี๋ยวเราต้องทำ เราต้องทำอะไรให้มันดีๆว้าวผลผลิตดี ผลผลิตโคตรดีเลย ก็ใช้คนเดียวก็ถือว่าดีแหละ เออบางคนก็ถามว่า ไอ Netherite เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง อันนี้ก็ไปไล่จับมาตอนทำไอฟาร์ม เอ พี ซี นะ ไปไล่จับมาโอ้โห ก็จะครบ นี่ก็มาผสมพันธุ์เอาอีกทีแหละ Netherite มันต้องใช้เตียงเอ้ยมันต้องใช้นะ โอ้ยมันแหลกไปไหนเนี่ย อย่าไประเบิดสักตูมไว้ก่อนแล้วกัน มัดจำไว้ก่อนมัดจำไว้ก่อน ต้องมัดจำไว้ มาที่ตัดขนแกะออกมา ตัดขนวัวด้วย ตัดแกะตัดแคบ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 อืม วันนี้ถ้าเสียงเบาก็ จงรู้ไว้นะครับว่าเจ็บคอ อ้าวอ้าวเดินเองอีกเฮ้ย what เคนไว้เจอเพชรแล้วเย่เคนไว้เจอเพชรแล้วโยอ้าวบักอีกแล้ว ปืด ได้อันเดียวเองเหรอ โอเคไประเบิดสักลูกก่อนก็ได้ ไประเบิดไว้สักลูกหนึ่ง เคนมวยเจอเพชรแล้วเย่เคนมวยเจอเพชรแล้วโย แต่ต้องระวังให้ดีเลยนะเวลาระเบิดเนี่ย ต้องระวังดีๆมันระเบิดแรงกว่า ที เอ็น ที อีก เตียงระเบิดอะ โอ้โหม้าสองตัว ยังไม่ได้ทำทางเดินในเนเธอร์สักที แน่จริงก็มาดี มันโอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เดี๋ยวเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ก็ตรงไปให้สุด ยึบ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 บึบบึบ ขุดให้กว้างหน่อย วับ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  วับ ที่ขุดเหล็กก็จะพังแล้ว เออสิ่งที่หายอีกอย่าง ใช่ ที่ขุดเดมอนหาย ขุดเดมอนหายไปไหนวะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เพิ่งรู้ด้วย เอ้ย ทำไมของหายบ่อยจังเนี่ย ในสไลด์นี่ก็น่าจะ ขุดเป็นแบบนี้ไป เดี๋ยวขุดขุดเป็นทางเดียวกับมึงไปก่อนก็ได้ ยับยับ ยับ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  ยับยับเอาละขึ้นไงอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว จบครับ ที่ขุดพังจบแล้วครับชีวิตนี้ เฮ้ยที่ขุด ที่ขุดฉันพังไปแล้ว อืมมันก็ต้องคาบไอ้อันนี้มาก่อนนะนะ แล้วมันมี blackstone แถวนี้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง พูดปุ๊บเจอปั๊บเลย blackstone นี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย เพิ่งมีประโยชน์วันนี้แหละ อืมยึบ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  ยึบยึบ ยึบยึบ บักอีกอ่ะ มันจะเจอไหมเนี่ย เจอทองไม่ต้องการ กระตุกอีกแล้ว เฮ้มันจะเจอไหมเนี่ย ถ้าไม่เจอที่เสียเวลาฟรีเลยนะ หวังว่าจะเจอนะครับทุกคน คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะเจ็บคอ มันจะเจ็บคอไม่ค่อยอยากพูด เราจะลงไปถึงเบสล็อกก่อนนะมันถึงจะเจอ โอเคเราก็ขุดไปข้างหน้าสักประมาณ สิบกว่าบล็อกนะ นับตั้งแต่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วกันนะว่าขุดมาสักประมาณ สิบสอง บล็อก โอเค ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะ อย่าเผลอไปกดคลิกที่ อย่าเผลอไปกดที่เตียงนะ อุ้ยเกือบตาย ต้องระวังนะครับ ใครที่จะทำวิธีนี้ต้องระวัง มัน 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 มันถามว่าอันตรายมันก็มา มันก็อันตรายแหละ เดี๋ยวก็ไอ้นี่ก็อย่าเพิ่งขุดหมดแล้วกัน เดี๋ยวก็ยังไงเดินหาดูก่อน แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามัน ใจนี่ มันทนแรงระเบิดได้นะครับ แต่ไม่รู้มันทนแรงระเบิดเตียงได้ป่ะ เพราะแรงระเบิดเตียงนี่มหาศาลจัด เจอไหมเนี่ย ไม่น่าจะเจอ โอเค และเตียงเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อย ขอบใจ ขอบใจจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้เรา ว้าว และเบดล็อกก็แตกอีกตามเคย แหม่ดีจริงๆ <laughs> เบดล็อกก็แตกอีกตามเคย เห็นไหม เบดล็อกแตกอีก บอกเลย ทนอะไรได้ทนไป แต่ทน ทนที่ขุดเราไม่ได้หรอก ทนพลั่วเราไม่ได้หรอก เพราะพลั่วเรามันดีเกินไป มันเป็นพลั่วของพระเจ้านะครับ ทุกคน มันเป็นพลั่วพระเจ้านะ ไม่มีใครสามารถทนทานได้ ก็ผมโม้ไม่ต้องฟัง เคนมวยเจอเพชรแล้วเย่เคนมวยเจอเพชรแล้วโย มันอยู่ไหนเดียเนาะ ถ้าขึ้นไปมันก็จะเป็น วาย หก กระโดดขึ้นทีมันก็จะเป็นหก อืม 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 หายากจริง ถ้ามันทนแรงระเบิดเตียงได้ก็น่าจะดี ทนได้ไหม น่าจะทนได้แหละ ไอ้ฟาร์มเนี้ย มันไม่เหมือนฟาร์มเพชรนะครับทุกคน ถ้าฟาร์มเพชรเนี่ยเราจะขุดยังไงก็ได้ แต่ฟาร์มเนี้ยมันต้องขุดแบบเละ แล้วก็ห้ามตกลงไปใน bedrock เชียว เคนมวยเจอเพชรแล้วเย่เคนมวยเจอเพชรแล้วโย จะเจอไหม โอเค มันก็พังมันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวคลิปหน้ามาหากันใหม่ เดี๋ยวผมไปฟาร์มขนแกะแล้วก็ทำเตียงไว้นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าแบบ โอ้เสกของว่ะอะไรเงี้ย มัน ผมไม่ ผมจะไม่เสกของนะ อันเนี้ย ในแบบนี้ผมจะไม่เสกของ ผมจะไม่ทำตัวเหมือนเมื่อก่อน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เสกอะไรเลยนะ ถ้าผมเสกผมคงเสกชุดเกราะแล้วแหละ เดี๋ยวก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวครับผม ไปละ What?